อ้าว แบตเหลืออยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอเนี่ย ยังไม่ได้ชาร์จมาจากบ้านเลยเอายังไงดีวะ
ขออนุญาตนะครับ พี่
ครับ
คลิปที่ผมให้พี่ทำอะครับเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลย
เอ้ย นี่พี่ชาร์จแบตเหรอ
ใช่
มือถือส่วนตัวนะ
ใช่
ชาร์จได้ไงอ่ะ
เอ้า ก็พี่คิดว่ามือถือเครื่องเนี้ย เราสามารถติดต่อราชการติดต่อกับเครือข่าย
อืม
จริงอยู่มือถือพี่ไม่ใช่เครื่องหลวงแต่พี่มองว่าเอ้ยมันก็ชาร์จได้นี่
อืมแต่ว่ามันเป็นเครื่องส่วนตัวนะพี่ผมว่าเนี่ยที่พี่ทำอ่ะมันชาร์จไฟหลวงนะไฟพวกเนี้ยมันจากภาษีของประชาชนนะพี่ผมว่าเราควร
อืม
หยุดพฤติกรรมนี้ไหมพี่แล้วมาสร้างค่านิยมที่ดีกว่าในการประหยัดพลังงานของสำนักงานแล้วก็ช่วยหลวงด้วย
แล้วทีนี้นนท์คิดว่าจะให้พี่ทำยังไงดี
ไม่ยากพี่ผมมีวิธีการ
อือฮึ
นี่ power bank ไม่ยากพี่ พี่ก็แค่ซื้อ power bank มาไม่กี่บาทร้อยสองร้อยเอง
อือฮึ
แล้วพี่เนี่ยก็ชาร์จที่บ้านมาให้มันเต็มแล้วพอมาสำนักงานเนี่ยถ้าพี่เห็นว่าแบตใกล้หมดพี่ก็เอาเนี่ยมาชาร์จ ไม่ต้องใช้ไฟหลวงประหยัดพลังงาน ง่ายๆพี่รักโลกยุคนี้
โอเค ถือว่าอย่างน้อยการใช้ power bank เนี่ย มันก็ช่วยทำให้เราเนี้ย ไม่ต้องใช้ไฟหลวง เป็นการเอาทรัพย์สินของส่วนรวมไปใช้ในส่วนตัว ยังไงเสียก็ถือว่าเป็นการสร้างค่านิยมใหม่สำหรับเรา ซึ่งการที่เรามองข้ามอย่างเงี้ย ด้วยการชาร์จแบตเอาไฟหลวงเนี่ยไปชาร์จมือถือส่วนตัวอย่างเงี้ย มันถือเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามไป ฉะนั้นเราก็ต้องสร้างค่านิยมใหม่ในการมองเห็นประโยชน์ของส่วนรวม และสิ่งที่เกิดขึ้น เราก็ควรที่จะถอดปลั๊กไฟออก แล้วเราก็เปลี่ยนด้วยการเอาปลั๊กไฟนะฮะ เสียบกับ power bank แทน
นี่นะครับคุณผู้ชมค่านิยมที่ดีแต่ก็อย่าลืมนะครับ งานผมขออย่างนี้
<laughs> โอเคได้
โอเคนะครับพี่
ขอบคุณมากที่เตือนพี่นะ นี่แหละครับทุกคน สิ่งที่เราทำกันเป็นประจำ ซึ่งเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ จนคิดว่าทำแล้วถูกต้อง กลับเป็นสิ่งที่เรากระทำการทุจริตเอาง่ายๆ ด้วยการมองว่าเห็นไฟหลวงเป็น power bank ส่วนตัว ซึ่งค่าไฟสำนักงานที่ได้จ่ายไปนี้ก็มาจากเงินภาษีของประชาชน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเคยมองข้ามไปนี้ จะสามารถตระหนักรู้ในการปลุกจิตสำนึก และสร้างค่านิยมที่ดี ตามหลักคุณธรรมจริยธรรม และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบด้วยนะครับ